สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับเรานะครับผม For of Fun
Today Ranking
และเก่ง อา ปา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 
Yeah Yes sir Yes sir
วันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวันดีวันงาม
ใช่
วันที่เด็กๆได้ปิดเทอมเราจะได้มีตังค์เยอะๆ
ครับผม
กับวันนี้เรามากับสิบระดับอุลตร้าแมนสุดกรากโชว์รุ่นน้อง
โอ้โห
จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าคุณแจ๊ดไปอันดับสิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊ดครับ
มาส่งของ
หลังจากที่อุลตร้าแมนแม็กเนี่ยเขาได้พ่ายแพ้ต่อเซตตอนว่าเขาสู้ไม่ได้เลย
อะโดนกระทืบอ่ะคุณมอส
แต่ว่าทันใดนั้นเนี่ยซีนอนนี่ก็โผล่ขึ้นมา
เขาคือไฟ
ไม่เขาชื่อว่าเซนอน
แล้วแต่มึงอ่ะเดี๋ยวบางครั้งก็ซีนอนซีนอน
แล้วซีนอนเนี่ยก็มาต่อสู้พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยซีนอนเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
อ่ะ เขาต้องมีตัวช่วยคุณมอสดึง item ลับออกมา
ก็คือแม็กกราซี่นั่นเองแล้วก็ส่งแม็กกราซี่เนี่ยให้กับแม็กไปและให้แม็กเนี่ยเติมพลังงานไปแล้วตัวเองเนี่ยมาโดนกระทืบต่อ
อ่ะ อ่าใช่ ใช่
พอกระทืบกันไปกันมารู้สึกว่าจะบอบช้ำเหลือเกิน
เออ
สุดท้ายเนี่ยก็โดนแม็กนี่จัดการไปอันดับเก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โอ้ ครอบตะกร้อหมา
ตอนนั้นเลยอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยพยายามต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยเริ่มจะเพลี่ยงพล้ำแล้วเพราะว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยมันจะมาแย่งเม็ดมะม่วง
ครับผม ใช่เพราะแจ็คเนี่ยต้องเอาไปให้โมโรโมชิดันแล้วคุณมอส
เขาเนี่ยต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยอุลตร้าแมนแจ็คเลยโดนสาปเลย
ยังไงฮะ
เพราะเขาเนี่ยปากเสียปากไม่ดีเลยโดนตะกร้อเนี่ยครอบปากไป
โอ้โหอย่าพูด
คือว่าจะไปเห่าชาวบ้านอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้
หลังจากนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยก็ได้มาที่โลกแล้วก็เจอกับโอโตริเกนและเขาได้กระทืบซ้ำเลยเสือกคนเดียวก็พอแล้วมึงเพิ่มอะไรมาอีกเขาพยายามที่ยิงโกไงแต่ว่าโกเนี่ยยอมแพ้
ใช่ครับผม อ่า อ่าใช่
เพราะโกเนี่ยสู้ไม่ได้เพราะเขาเนี่ยปิดปากอยู่เขาก็ไม่รู้ว่าโกเนี่ยพยายามจะสื่ออะไรเขาเลยพาโกเนี่ยไปอยู่กับเด็กของเขาไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยสัตว์ประหลาดมันก็ออกมาอาละวาดอีกแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ เออ โอ้แย่แล้วคุณมอส
ตอนนั้นเนี่ยโมโลโมชิดันเนี่ยเขาได้เจอกับแจ็คพอดีเลย
โอ้โอ้ พูดไม่ได้เสียงนี้
และเขาเนี่ยก็หยิบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ขึ้นมาแล้วก็ปาใส่ไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นไปจนกลายเป็นเซเวนเกอร์เอาเลยสู้มาเลย
ใช่ แย่
ฮิคิอิโดซาอิโดดาฮุติโนอุรุ
จีน่านี่
ไทตาดาโอดาอินาฮาเนคุโตอิ อาเนคาเนโย
มีเสียง
ใครมาสักขี้มูกแถวนี้แต่ว่าเซเวนก้าเนี่ยคงจะสู้ไม่ได้แน่จนโอโตริเกนเนี่ยคือต้องแปลงร่างเป็นเลโอเพื่อไปต่อสู้เลย
ได้ นะครับผม
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเลโอเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันว่ะ
มันมืดใช่ใช่ไง
แล้วมันมองไม่เห็นไง ถึงจะมีตาเป็นไฟก็ตาม
เขาต้องการตัวช่วยคุณมอส
คราวนี้บัญชีของโกต้องออกโรงแล้วแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแจ็คเพื่อไปต่อสู้
อ่า เออ
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมันตีลังกาไปตีลังกามาสัตว์ประหลาดอ้วกแตกตาย
เอองงไงพอละ
เออ ตายเลยอ่ะเอ
ตายตายอย่างนี้เจออย่างนี้ตาย
อ อันดับแปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
แข็งกันจะจะ
หลังจากที่เอเลี่ยนฮิปโปลิโตเนี่ยโผล่ขึ้นมาและเขาเนี่ยต้องการที่จะฆ่าอุลตร้าแมนเอทให้ได้จนโฮคุโตะและมินามิเนี่ยคือต้องรวมร่างแล้วไปต่อสู้เลย
เออใช่
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเอทเนี่ยก็สู้ได้นะแต่ว่าเอเลี่ยนฮิปโปลิโตเนี่ยเขาเอาไม่รู้เอาอุโมงค์เนี่ยมายัดใส่และเขาเนี่ยก็กลายเป็นหิน
ใช่มัน หินหิน
พูดไม่ค่อยชัดหลังจากนั้นเนี่ยผู้พี่น้องต้าเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาแล้วเห็นสภาพน้องตัวเองเนี่ยนี่ไม่ใช่น้องข้า
เอา
เอาทำไรมาทำไรเขายังไม่ตายเลยอะเอามาสร้างทำไมแล้วอยู่ดีครับก็มีเสียงมนุษย์ต่างดาวฮิปโปโปโปเตมัสเนี่ยโผล่ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็โดนท่อกลมๆเนี่ยเสียบหมดแล้วก็หินหมดเลยไม่รู้ว่าจะมาทำเหี้ยอะไรหลังจากนั้นเนี่ยต้องลำบากพ่อเลยเพราะว่าที่ดาวอุลตร้าเนี่ยไม่มีประชากรแล้ว
โอ้โห อ๋อมีแค่นี้
มีแค่เจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วก็พี่น้องอุลตร้าเนี่ยมีแค่นี้เพราะว่าเขาเนี่ยคิดได้แค่นี้
ใช่
หลังจากนั้นเจ้าพ่อด้วยสภาพที่เขาเนี่ยหนักนมจนเกินไป
อ่า
แล้วไม่ได้เติมมาด้วย
อ่าแล้วทำไงอ่ะ
มือมันสั่นสะท้านแล้วมือเนี่ยพยายามที่จะเด็ดหญ้าเขียวเขาก็เลยตายดีกว่าแต่ก่อนตายเนี่ยเขาขอเอาคัลเลอร์ทัมเมอร์เนี่ยโยนทิ้งไปอยู่ข้างหลังแล้วก็ตายไปสุดท้ายพี่น้องต้าก็แข็งเหมือนเดิมแหละเอกก็แข็งเหมือนเดิมสุดท้ายในโลกเนี่ยก็ถูกเอเลี่ยนฮิปโปลิโตเนี่ยยึดครองไป
โอ้โห เออ โอ้โห ใช่ ใช่ โอ้โห โอ
อันดับเจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ไม่น่าเอามาเทียบ
หลังจากที่โกฮิเดกิเนี่ยครับโผล่มาแล้วเขาเนี่ยจะไปช่วยลูกพี่ลูกน้องแล้วก็เมียเขา
แต่ว่ามันมีเอเลี่ยนแบทเลยคุณมอส
เอเลี่ยนแบทเนี่ยพยายามท้าสู้กับโกเลยแล้วบอกว่าเขาเนี่ยมีเซตอนหูตกด้วย
อ่ะ โอ้โหแม่ น่าจะใช้งานมันหนัก
แต่ว่าทำให้อุลตร้าแมนรุ่นแรกต้องเตือนเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเคยปะทะกับมันมาแล้วแล้วก็พ่ายแพ้อย่างหมดรูปคือสู้ไม่ได้เลย
ใช่ทำให้โกเนี่ยกลัวมาก
เขาเรียกว่าขี้ขึ้นสมอง
ใช่
ก็เลยไปขี้ทีนึงแล้วก็ไปสู้ต่อ
โอ้โห
พอต่อสู้กันไปมาเนี่ยเอเลี่ยนแบ็กเนี่ยเสือกมาลุม
แล้วทำไงสู้ไม่ได้แน่
แต่ว่าจากที่จะเป็นสองลุมหนึ่งแต่ว่ากลับเป็นหนึ่งลุมสอง
โอ้โห
เซตตันแล้วก็แบทเนี่ยกากมากไม่สมเลยว่าจะเป็นตอนจบ
เออใช่
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดตอนจบตอนนี้
ทุเรศ
แล้วก็พ่ายแพ้อย่างง่ายดายอันดับหกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
สองเทพในตำนาน
หลังจากที่อุลตร้าแมนรีบูทเนี่ยคือเขาเนี่ยต้องรับการฝึกจากเกรดและพาวเวิร์ด
เกรพาวเวอร์นี่เก่งมาก
เพราะว่าเขาเนี่ยเขาเรียกเป็นอาจารย์หลายรุ่นแล้ว
ใช่ไง
ถ้าเกิดว่าฝึกกับสองคนนี้นะรู้สึกว่าเราจะพัฒนาขึ้นเยอะมากเลย
ใช่
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงได้เพราะเขาสองคนเนี่ยไม่มีอะไรเลย
ยังไงอ่ะ
<laughs> ก็เรียกว่าใครๆก็ชนะได้
โอเค
เขาเรียกว่ารีบูทเพิ่งเกิดได้ก็ชนะสองคนนี้ได้เพราะว่าช้าเหลือเกินกากเหลือเกินแถมรีบูทได้โล่มาด้วยกระทืบสเละเทะ
โอ้โห
เอาซักเกตและพาวเวิร์ดเนี่ยไม่กล้าออกมาเลยอันดับห้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
เส้นกระตุก
หลังจากที่ทาโร่ได้โดนนกยักษ์เบอร์ดอนในจิกอีกแล้ว
แล้วยังไงอะ
แล้วก็ตายเหมือนเดิมเลย
แต่ว่าก็มีพี่ใหญ่เนี่ยมาคอยช่วยเหลือคุณมอส
พอพี่ใหญ่โผล่มานะเฮ้ยไม่อยากช่วยแล้วกลับไปดีกว่า
พอไม่ใช่เรื่องกู
แต่เขาต้องช่วยไงเพราะว่าผู้กำกับสั่งให้เขาต้องไปเขาก็ต้องไป
ไอ้ยังไงอะ แม่ครับ
ให้ตายเขาต้องตายก่อนไปถึงเนี่ยกระทืบน้องก่อน
โอ้โห
แค้นมานานแล้วหลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่เขารู้ว่าตัวเองต้องแพ้อยู่แล้ว
ไอ้ยังไงอะ
เขาก็เลยยอมให้บดอนเนี่ยเผาหัวไป
โอ้โห
แล้วก็โดนกระทืบไปโดนจิกสองทีตายแล้วพอพอพอเบื่อเหนื่อย
โอ้โหพอ ใช่
เบื่อด้วยฉากเนี่ยมาทุกรอบกากโชว์ทุกรอบมึงจะเอาอะไรอีกไอ้เหี้ยนั่นก็เก่งเหลือเกิน อันดับสี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
มันยากตรงไหน
หลังจากที่ไทยแลนด์ในสัปดาห์ที่แข็งแกร่งมากเนี่ยเขาได้กระทืบโซฟี่กระทืบอุลตร้าแมนกระทืบเซเว่นกระทืบแจ็คกระทืบเอดแล้วโดนทาโร่เนี่ยมันกระทืบที่โลกมันยากตรงไหน
อ้าว ไอ้เออ
เออ
อะไรเนี่ยปล่อยแพ้มาได้ยังไงเนี่ย
เออแล้วตอนแรกนึกว่ามันจะอ่อนแรงมานะรู้สึกว่าเอดเนี่ยจะโดนเผาแบบเผาเละเทะเลย
ใช่มัน
ไม่รู้มันอ่อนแรงยังไง
เออ
คือรุ่นพี่เนี่ยสู้น้องไม่ได้
รุ่นพี่กากนั่นเอง
เอออันดับสามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ไม่อยากใส่ชุด
หลังจากที่ทาโร่นี่คือต้องไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดหมีน้อยแล้วแล้วพอต่อสู้กันไปกันมาในทาโร่เนี่ยชักจะไม่ไหวแล้วว่ะสายตามันจับจ้วเหลือเกินคือต้องขอร้องพี่เนี่ยโชว์ให้น้องดูหน่อยว่าการเป็นศิษย์พี่เนี่ยเป็นยังไง
อ่า โอ้แต่สภาพพี่ไม่น่าไหวนะ
แต่พี่ต้องโชว์เลยเพราะน้องขอ
โอ้ ใช่
พอน้องขอเสร็จปุ๊บเนี่ยโชว์โดยการเอาปุ่มเนี่ยให้ไปเลย
พออย่าทำอะไรกูพอแค่นี้
ซีรีส์มึงอะฆ่าพี่น้องต้าไปหลายตัวแล้ว
ใช่
มึงเอากูมาฆ่าอีกแล้วและเขาได้ก็ตัวฟีบหลังจากนั้นในทาโร่เห็นพี่เป็นอย่างนี้รู้สึกว่าอับอายขายขี้หน้า
เขาต้องไปช่วยพี่กลับคืนมา
เขาก็เลยกระทืบสัตว์ประหลาดอย่างง่ายดายแล้วก็เอาปุ่มเนี่ยแปะคืนไปเลยเออแล้วก็ใส่หัวไป
โอ้โห ไปไป
อันดับสองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจครับ
ต่อให้ทั้งกองทัพ
หลังจากที่เบเรียลเนี่ยเขาได้ได้ตื่นขึ้นมาและเขาเนี่ยได้กระทืบทาโร่และก็กระทืบเหล่าอุลตร้าแมนแม้กระทั่งเกรกับพาวเวอร์นี่ก็สู้ไม่ได้เลยโอ้โหแล้วระดับโซฟี่เนี่ยก็โดนกระทืบโดนเหยียบจมคลองตีนมาแล้ว
แย่แล้วยังทำไงอ่ะ
เจ้าพ่อเนี่ยทำทรงไปสู้ได้แต่ว่าเขาเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเขาเรียกว่าเก่งได้แป๊บเดียว
เขาเก็บไส้ติ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยเบเรียลก็ได้เอาพลังงานพลาสมาเนี่ยออกจากดาวอุลตร้าไป
อ้าว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยดาวอุลตร้าเนี่ยก็แข็งเป็นหินหมดโดยเฉพาะโซฟี่นี่ก็แข็งเป็นน้ำแข็งเลยแต่ว่าอุลตร้าแมนกับเซเว่นเนี่ยเขารอดมาได้
เขามีวิชาป้องกันตัวไงคุณมอส
ไม่ไม่นักแสดงเข้ามา
อ๋อแรงเข้ามา
เขาต้องปล่อยเขารอดแต่ว่าแจ็คกับเอเนี่ยเขาเขาไม่รอดเพราะเขาไม่มา <laughs> อันดับหนึ่งครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ได้ มันคนละมิติ
หลังจากที่เหล่าอุลตร้าแมนเนี่ยคือต้องปะทะกับเซตตอนแล้วพอต่อสู้กันไปมาเอ๊ะไอ้ทาทารัสเนี่ยมันมาลอบกัดว่ะมันมาจับเจ้าหญิงยูเรียนไปแล้ว
ยังไงอ่ะ เราทำไงใครจะไปช่วยเขาเนี่ย
อุลตร้าแมนซีโร่เลยต้องโชว์ร่างที่เขาได้ฝึกมาแทบเป็นแทบตาย
ก็คือร่าง
Ultimate Shining Zero แล้วก็ว้าวอยู่ในมิติของทาทารัสเพื่อโชว์ให้ลูกน้องดูว่าดาวต้าเนี่ยกูเก่งสุดพอไปต่อสู้ในทาทารัสยังตกใจเพราะว่ามิติเขาเนี่ยไม่มีใครเนี่ยรอดพ้นจากมิติเขาได้
โอ้โห ซีโร่ก็จ้วงเอาจ้วงเอา
แป๊บเดียวเนี่ยพลังเสือกหมดแล้วเขาเนี่ยก็กระเด็นออกมาแล้วก็พอกระเด็นออกมาเนี่ยเหล่าอุลตร้าแมนกระทืบซ้ำเขาเรียกว่าหมั่นไส้มานานแล้ว
มันอวดเก่งมานานอ่ะ
ไอสัตว์นี่เดี๋ยวก่อนยังไงก็ต้องเจอทุกวันเนี่ยสุดท้ายซีโร่เนี่ยจมกองตีนเหล่าอุลตร้าแมนไปถ้าขอจบกันไปที่นี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับอุลตร้าแมนสุดกากโชว์รุ่นน้องเป็นยังไง
อ่า อ๋อ น่าจะเป็นธรรมเนียมครับของอุลตร้าแมนแล้วก็หนังโทคุเลย
อ่า
ที่ต้องกากโชว์รุ่นน้องถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์และกด Subscribe เราด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดไม่ชอบทำไงอะ
กด dislike กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ็คกันไปว่าหนังหมา
หนังหมานี่ทุกคนรอคอยคุณมอสอย่าทำให้ผิดหวังแล้วกันแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปไหนอะ
Facebook Fanpage For Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊คมึงถึงไม่ตอบเขาฮะ
ผมนี่ต้องการเค้นคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อจะตอบทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้วทุกคน
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ